โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วย วันนี้จะมาถ่ายรูปตัวเองตอนเด็กๆนะครับอ่าไปที่รูปแรกกันเลย ผมจะแกะเนี่ยออกมาก่อน โอ้ ไอ้เหี้ยใครตัดวะไอ้สัตว์ แม่งเหี้ยหัวหลุดเลย <laughs> โอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ยแล้วแล้วคือหัวแม่งหลุดอ่ะ ไอ้เหี้ยใครเป็นคนทำวะไอ้สัตว์น่ากลัวชิบหาย เย้เย้เย้ไอ้สัตว์ยืนยืนยิ้มยืนยิ้มดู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 ยืนยิ้มยืนยิ้ม ฮ่าไอสัตว์กำหมัดตั้งแต่เด็กอ่ะนักเลงสัสๆอ่ะโหย ว้าเก๊กหล่อเก๊กหล่อ ไอ้เหี้ยหน้าหน้าเหมือนไปตามงานวัดอ่ะ ไอ้ <laughs> เหี้ยดูเลย โอ้โห ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอสัตว์โตขึ้นมาไม่ไม่น่าใช่อย่างนี้เลยนะ เอ๊ะดูต่อดูต่อ ว้าคุณชายคุณชายแฮมคุณชายแฮม อย่างอย่างกับเรื่องไอ้เรื่องอะไรนะบ้านทรายทองอ่ะนี่คือสถานหนึ่งบ้านทรายทอง ดูดูแล้วดูหน้าเขาดิ <laughs> และนี่ก็คือคุณเมื่อเวลาคุณโดนบังคับให้ถ่ายรูป หน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออมียิ้มมียิ้ม เยสโหเสื้อ Incredible โคตรเก่าเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวดูรูปต่อไป รูปแม่งโคตรเก่าเลย เอาเป็นรูป นี้แล้วกัน เย็ดเคโคตรเก่าอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย หน้าแม่งอื้อหือ <laughs> เหี้ย ไม่มีละมั้งหมดแล้วอ่ะ นี่ อันนี้พี่ข้างบ้านนะตอนนี้มีลูกมีเมียหมดแล้ว นี่คือผมตอนเล็ก นี่ ตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายกลับมากรุงเทพ ก็คือว่ายังเรียนอยู่อนุบาลอยู่เลย หน้าไม่ค่อยพึงพอใจเพราะว่ากูร้อนเออกูร้อน น่าจะ นี่นี่นี่เฮ้ยไอ้ขี้แอ๊ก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  แหมโคตรขี้แอ๊กเลย มาดูนี่ เหี้ย ไม่บอกนึกว่าตีดอกมาดันนั่นไอสัตว์หน้าไม่เหมือนเลยเหี้ย <laughs> เออนี่นี่แล้วก็ดูอันนี้ โอเคนะครับคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาไปในเพียงเท่านี้นะผมถ้าอยากให้ทำต่อก็กดไลค์มาเลยนะ ถ้ายอดถึงแสนวิวเนี่ยผมทำต่อแน่นอน